ครับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กับผมนะครับร้านเท่โซลาร์เซลล์นะครับเหมือนเดิมนะครับผม ครับวันนี้นะครับก็มีโอกาสนะครับมาติดชุดดูดน้ำบาดาลนะครับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับผม ครับวันนี้ก็วันที่นะครับสามสิบเอ็ดนะครับธันวานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม วันปีใหม่นะครับผม ก็ส่งงานชุดสุดท้ายก่อนปีใหม่นะครับผม ครับชุดนี้ก็เป็นชุดสี่แผงนะครับตัวยอดนิยมเลยสำหรับของทางร้านเรานะครับ ลูกค้านิยมมากนะครับชุดนี้นะครับ ก็สเปคตัวนี้นะครับเป็น สองแรงนะครับผมตัวนี้ของเรานะครับผม ครับวันนี้เราติดอยู่ที่บ้านโนนคูนนะครับผม อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมินะครับผม ก็ไม่ไกลจากร้านเท่าไหร่นะครับก็ มาติดให้ลูกค้านะครับรีบใช้น้ำนะครับ ครับตัวนี้เป็นสเปคตัว หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับของ Handuro นะครับสเปคน้ำสิบสามคิวต่อชั่วโมงนะครับผม ลงลึกได้หกสิบเมตรนะครับ ก็ตัวนี้บ่อของลูกค้านะครับเจาะไปสี่สิบห้าเมตรนะครับเจาะไม่ลึกเท่าไหร่นะครับก็ เราหย่อนลงไปแปดท่อนนะครับผมตัวนี้นะครับ แปดท่อน พี วี ซี นะครับ ท่อสองนิ้ว ก็ตัวนี้น้ำดันอยู่ที่สิบเมตรนะครับผม น้ำดันขึ้นมาอยู่สิบเมตรนะครับ ก็ถือว่าน้ำเยอะเหมือนกันนะครับเจาะไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ ถือว่าน้ำเยอะนะครับเหมือนกันเลยบ่อนี้นะครับเป็นท่อออกสองนิ้วนะครับขึ้นมาตลอดเลยนะครับไม่ได้ลดท่อนะครับ ก็ถือว่าพุ่งแรงดีนะครับผม ตัวนี้นะครับของลูกค้าก็เป็น เลี้ยงวัวนะครับ เยอะเลยนะครับก็คอยเติมน้ำตลอดนะครับ ก็จะปล่อยลงสระบ้างนะครับผมมีสระนะครับ สระรองรับเก็บน้ำนะครับผม เดี๋ยวมาดูระบบแผงของเรานะครับว่าเป็นตัวไหนกันบ้างนะครับผม ถือว่าน้ำเยอะเลยนะครับเปิดรองน้ำแป๊บเดียวตอนนี้ก็เวลา ห้าโมงครึ่งนะครับผมตอนนี้นะครับงานของเราก็เหมือนเดิมครับโครงสร้างเหล็กชุบซิงค์กาวไนท์นะครับผม สามคูณหนึ่งจุดห้านะครับ งานโครงสร้างก็ประมาณนี้นะครับ เทปูนนะครับเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับแข็งแรงมาตรฐานนะครับผม ก็แผงของเรานะครับเป็น ตัว mono half cell นะครับสิบสองวัตต์บาร์นะครับตัวนี้นะครับผมเป็นสี่ร้อยห้าสิบวัตต์นะครับที่เราใช้นะครับเป็นของโพวิดโซล่านะครับตัวนี้ครับ ใช้ทั้งหมดสี่แผงนะครับ เซลล์สวยๆนะครับตัวนี้นะครับผม ใช้ทั้งหมดสี่แผงนะครับ ไฟแรงดีนะครับตัวนี้นะครับสิบสองวัตต์บาร์นะครับ ครับงานของเราประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกล่อง control กันนะครับผม ครับตัวนี้ก็เป็นกล่อง control นะครับ Handuro ดี ซี ระบบเดียวนะครับผม ตัวนี้สเปค หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับผม ตอนนี้ก็เวลาห้าโมงครึ่งนะครับผม ห้าโมงครึ่งตอนนี้รอบมอเตอร์อยู่ สามพันสี่ร้อย นะครับผมตอนนี้ แดดช่วงเช้าๆนะครับ ตอนนี้กินกระแสอยู่ แปดจุดห้า แอมป์นะครับผม ตอนนี้กำลังวัตต์อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ สิบเก้า วัตต์นะครับผม แรงดันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด โวลต์นะครับผม นะครับ เอ็ม พี ที ทำงานนะครับผมก็ตัวนี้นะครับรองรับได้ถึงแปดแผ่นนะครับผมสำหรับ ลูกค้าท่านใดที่จะใช้แผ่นเยอะนะครับ ก็โรงงานแนะนำเป็นสามร้อยสี่สิบนะครับถ้าว่าจะใช้เป็นแปดแผ่นนะครับก็ แรงดันย่านการทำงานนะครับหกสิบโวลต์ถึงสองร้อยโวลต์นะครับผม ไม่เกินสองร้อยโวลต์นะครับทำงานได้นะครับ ถ้าแรงดันเกินสองร้อยโวลต์จะขึ้น พี ห้าสิบเอ็ด นะครับคือไฟเกินนะครับผม ในชุดก็จะมีเบรกเกอร์นะครับ ดี ซี นะครับ เสิร์ชกันฟ้านะครับจุดต่อปั๊มนะครับ ก็เน้นย้ำความมาตรฐานก็คือ เข้าหางปลานะครับให้ทุกจุดเลยนะครับ ระบบงานไฟ ดี ซี นะครับก็ ต้องเน้นย้ำนะครับเรื่อง จุดต่อสายนะครับ ตัวนี้ก็รับประกันสองปีนะครับผมในระบบงานของเรานะครับ ครับระบบงานนะครับโครงสร้างก็สูงประมาณนี้นะครับ ประมาณเมตรแปดสิบนะครับ กำลังพอดีนะครับเพราะว่า เวลาทำความสะอาดนะครับก็ทำความสะอาดง่ายนะครับผม ในชุดนี้นะครับของเรานะครับ นี่ครับงานของเรานะครับ โครงสร้างแข็งแรงมาตรฐานนะครับสวยงามนะครับผม เดี๋ยวไปดูน้ำกันอีกรอบนะครับ กำลังทดสอบน้ำกันนะครับ น้ำถือว่า แรงดีใช้ได้เลยนะครับน้ำนะครับ น้ำเยอะนะครับบ่อนี้นะครับ ครับนี่คุณพ่อก็ รอชมน้ำนะครับ ไปด้วยกันเลยครับ ก็มีลูกค้านะครับหลายท่านนะครับโทรมาสอบถามนะครับเรื่องน้ำบาดาลนะครับผม ว่าจะใช้สเปคไหนดีนะครับก็ถ้าน้ำเยอะนะครับใช้เป็นตัวสองแรงก็ได้นะครับผม ขอแค่รู้ว่าได้น้ำกี่คิวนะครับ บางบ่อนะครับถ้าเอาตัวสองแรงนะครับไปลงนะครับน้ำน้อยก็มีนะครับที่เราเจอนะครับ ไม่ใช่ว่าจะแรงทุกบ่อนะครับผม ก็มีบางบ่อน้ำไหลเบาก็มีนะครับ ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้านะครับบางบ่อน้ำน้อยแต่อยากได้ปั๊มแรงนะครับมันก็น้ำไม่ทันนะครับ ก็มีเยอะนะครับมีเยอะมากนะครับ ก็สำหรับชุดนี้นะครับใครที่สนใจนะครับก็ ลองโทรมาสอบถามดูได้นะครับผม ร้านเท่โซล่าเซลล์นะครับอยู่ตรงข้าม แมคโครชุมแพนะครับอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับผม เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์ แปด สองนะครับ เจ็ด สาม แปด สี่ หนึ่ง สาม เก้านะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ทีมงานนะครับร้านเท่โซล่าเซลล์นะครับ ครับวันนี้ก็มาส่งงานนะครับก่อนปีใหม่นะครับผม มารีวิวส่งงานนะครับผม ใครมีข้อสงสัยนะครับก็สามารถคอมเมนต์นะครับไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาไล่ตอบนะครับทุกคอมเมนต์นะครับผม ครับวันนี้ก็มารีวิวนะครับส่งงานเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับผม